มงเช็ดมาที่จอมกระทาให้มาเทียโรสเขากบเขียวโทษเปิดตกไม่ถึงครับโอ้ย
ทางกันเลยครับ ทุ่มไกลเข้ามาบอลมงตั้งแล้วเสาสองโอ้โหมุมแคบครับคันโตน่ารวย
โอ้ ย มอง ปารทัศน์ตรงกลางยิงด้วยซ้ายปัดแล้วซัดเรียบร้อยครับสำหรับเวฟเอ็นเจ
โอ้ย สาม เก การท่าเรือมาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหเขามาโป้งเดียวเลยว่ะอาจารย์เสก
1-0 15 นาทีโป้งปั๊บซ้ำปุ๊บ 1-0 มาเลยครับ
โอ้โห เอาอีกแล้วครับบุรีรัมย์โดนซ้ำลูกนี้เข้าไปเรียกได้ว่า ทำชิงจังหวะเดียวกันครับตรงกลางคันโตน่ารวยเล่นกับเทียโลนโดนบีบ2ยังได้แล้วยิงด้วยซ้ายปัดออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุม
โอ้ ย เปิดด้วยขวาครับโค้งเข้าหากรอบประตู มองหาอยู่ครับว่าสูตรนี้ไปที่ใครครับเปิดเสาแรกลงเช็ดโอ้โหชนคาน
โอ้ย จอมคาถาเปิดมาเสาแรกเหมือนเดิมเสาสอง
เอา เฮ้ยบอลตกหน้าครับตัวหน้ารวยแล้วไม่ได้ยิงครับโอ้บอลผ่านลงมาเก็บหน้าแล้วโดนแบรนเนอร์มาครับแม่ปรทัศน์มาบีด
ชน เอสคิวทำชิงกันไปกับเวฟ ทางซ้ายโอ้แล้วดีมาสวยดีมาสวยเข้าขวาแล้วปั่นโอ้โห
โอ้ ย
ตัวซ้ำไม่มี เวฟไปไม่ได้ครับขึ้นหน้าไม่ได้เทียโลนสวนกลับเร็วแล้วครับทำเร็วขึ้นครับคาโนน่ารวยควบหนีไป มาแล้วจอมคาถา
โอ้โห
ส่องอีกทีนึงครับยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู
มาที่เทียโรนให้คันโตน่ารวยทำที่จอมเขาเถอะเขาก็ยิงโอ้โห
เฮ้ย
ออกครับ
โอ้เดียวเดียวเลยครับบุรีรัมย์จังหวะนี้พลาดได้อย่างไรครับดูครับถวายผ่านในกรอบเขตโทษยิงออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลย
มีท้ายมาว่า 2-0 ด้วยนะครับ
ครับผม
ข้างละ0ไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วนะอันนี้มัน 0-1 แล้วนะ
ซ้ำแล้วไม่ได้ทุ่มไกลเข้ามาครับการท่าเรือมีลูกสูตรไหมมงตั้งแล้ววอลเล่ด้วยซ้ายโอ้โหยิงไม่ผ่านทียโลนซุยครับแล้วเนี่ยพยายามเจาะตรงกลางครับแต่ท่าเรือก็แน่นอยู่พอสมควรครับพูดแล้วออกซ้ายมาเลยครับคันโตน่าด้วยเปิดด้วยซ้ายแล้วโค้งชนคานโอ้โหได้จบดวงก็ไม่ดีครับบุรีรัมย์เอาไปเทียโลนทุ่มไกล
ยิง โอ้โห
ไกลแค่ไหนก็คือใกล้โอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้โห ขึ้นหน้าทะลุช่องมาสวยเลยครับจังหวะนี้แล้วเวฟเอ็นเจได้บอลเข้ากับเพียโทษยิงกดไปจ่ายเข้ากลางยิงเรียบร้อ
เรียบร้อยเก
ยโก ล
แล้วดูท่ายืนดูท่ายืนดูแบงค์เมม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โปรยแบงค์กันเลยทีเดียวครับแบงค์เมมครับดูดิ
จังหวะของตอนครึ่งแรก 1-0 น่าจะเครียดพอ 2-0 ปลดล็อกเลยครับ
โอ้โห บุรีรัมย์ครับจากจะได้ ไม่ได้แล้วโดนจังหวะนี้อาจจะฝังเลยครับ
มงตั้งขึ้นมาแล้วเอ้าบอลทะลักมาจอมคาถาบุรีรัมย์ยิงโหลดบวกจอมคาถาแล้วเรียบร้อยโก
เฮ้า ใส่ไหม โอ้โห เอาละครับประตูแห่งความหวังของปราสาทสายฟ้ามาแล้วครับแล้วก็มาจากคนนี้แหละครับจอมคทาครับยิงจนได้ครับโอ้ยิงเข้าแต่สายหัวกินดู ยิงทั้งเกมอ่ะ
ยังไม่พอใจในฟอร์มแหละครับแต่ว่าโอเคครับประตูนี้ยังมีโอกาสให้เขา กลับมามีแต้มให้ได้ครับโอ้ย
โอ้โห พุ่งวาบเข้าไปเลยครับลูกยิงของจอมคทาครับ เกมนี้แกพยายามหลายครั้งแล้วครับสำหรับลูกยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้แหละครับ
ยิงดี
ไปดูลูกเตะมุมลูกแรกของเกมนี้กันครับเล่นสั้นๆลิมาเปิดเข้ามาแล้วตัวสูงกว่าโขกเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับยืนซุยครับโหม่งให้บุรีรัมย์ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0
โอ้โห มาไวมาเร็วจริงๆครับแอนเดียเย่ครับโอ้โหได้ความใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ความนิ่งของยินซุยครับ
โอ้โห
1-0ใน5 นาทีแรกของเกมเลยครับ
จังหวะจบครั้งที่2เท่านั้นครับในเกมนี้ได้ประตูเลยครับคือยีนดักบอลเก่งมากครับตรงกลาง คราวนี้ดักขึ้นมาได้สวยเหมือนกันอาจจะได้สวยแล้วทำชิงจังหวะเดียวครับเด็กซ้ายเติมขึ้นมาเบรเนอร์เข้ากรอบเขตโทษหักกลับมาไม่มีใครครับแม่บล็อกสไลด์เอาไว้ได้ครับเด็กเก็บบอลได้ไหมเก็บบอลไม่ได้ สาสลักป้ายออกซ้ายมาลิมาพาทัวร์ริมเส้นพาทัวร์แล้วครับเข้ากรอบเขตโทษอันตรายครับโอ้โห
โอ้โห
ยังตามมาเบียดเอาไว้ได้
นาทีเดียวครับครึ่งแรกครับ แล้วอีกสักเพหรือเปล่าบุรีรัมย์มาจากกิจให้มาทะลุช่องกัสเดยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหช่วงเวลาทดเจ็บครึ่งแรกครับ
โอ้โหเกมรับของเด็กครับหาบอลไม่เจอจริงๆครับดูครับยีนเอาประตูที่2ของเขาจนได้ครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับแล้วดูแม่พัดกอล์ฟโชว์ไปที
โอ้โห
โอ้เกมรับเด็กคือริมเส้นเนี่ยโดนปั่นป่วนแบบสุดๆเลยครับเรียกได้ว่าเป็นกรวยจราจรเลยเลี้ยงเปิดไหมไม่เปิดล็อกอีกทีเพื่อนเติมมาบวรโอ้โหเอาชัวร์จัด
เอาบอลเป็นใจโกล
โอ้3-0ครับไล่จนเหนื่อยครับเด็กบอกโอ้โหบอลอยู่ไหนวันนี้
โอ้จากลูกที่ดูเหมือนจะไม่มีดวงครับวิ่งเข้าไปชาร์จ2คนแล้วมันแป๊กๆติดมาแล้วบอลเป็นใจครับ
เล่นกันอยู่ตรงนั้นแหละครับอภิสิทธิ์โสรดา ไปตามช่องไปเรื่อยๆโซนเริ่มแตกเปิดมาเสาสองโขกชนคาแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ
อุ้ย โอ้โห
4-0ครับยินซุ
โย
ย
อีกหนึ่งประตูจากลิมาครับ ลิมา56ใส่เสื้อเบอร์ 56ในนี้
โอ้โหเละเลย เละเลยครับเด็กครับดูครับเกมรับเนี่ยหาบอลไม่เจอจริงครับคือยีนพาทัวร์ตลอดเลยครับแล้วแกก็ไล่ไม่จนแล้วครับไล่ไม่จนแบบนี้ก็โดนล่อแล้วครับในก
ออกขวามาครับก็ให้มาตรงกลางเฟอร์นันเดสยิงเรียบร้อ
เรียบร้อยครับ อย่างน้อยก็ยังมีประตูปลอบใจครับการท่าเรือ
ย โย
โอ้เพื่อนๆให้กำลังใจนะ อย่างน้อยเด็กเนี่ยกลับมายิงประตูได้แล้วครับแต่แววตานี่โอ้โห ช้ำในพอสมควร
ค่อนข้างเหม่อเลย
โอ้โห
โดนไป4ตรงก่อนแล้วมาได้ลูกนี้ครับตรงกลางทะลุมากดด้วยขวาครับ